Goedemorgen allemaal. สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนนี้ก็ ขับรถ ขี่รถ ขับรถส่วนตัวไปทำงาน ไม่ได้โหนรถไฟแล้วค่ะสำบายแล้ว ได้เป็นคุณนายนำเขาจักเทื่อในบัด โหนแต่รถไฟหลายเมื่อย สบายแล้วค่ะ กว่าเราจะสบายได้ เราต้อง อดทนมาตั้ง 5 เดือน เกือบ 5 เดือน เต็ม ความลำบาก ปั่นจักรยานโหนรถไฟนะคะ ช่วงนั้นมันเป็นช่วง อ้ายฝรั่งเพิ่นผ่าตัด กระดูกทับเส้น ผ่าตัดก็ไปทำงานบ่ได้ เราก็อยู่บ้าน เราก็มารับมาส่งแต่แค่ใส่สถานีรถไฟ เราก็อยู่บ้าน ประมาณ 5 เดือนเต็ม ตอนนี้ก็ ดีขึ้น ก็เลยไปทำงานได้ 100% แล้ว เราก็ได้ไปด้วยกันเหมือนเดิม เช้ามาเราก็ไปด้วยกัน กลับด้วยกัน จั่งซี้นะแม่ มันจั่งค่อยมีกำลังใจ เมื่อข้อยลำบาก อยู่ผู้เดียวข้อยละเมื่อย ข้อยก็เป็นแม่ญิงโตน้อยๆ แต่ถ้าเราไม่สู้ มันก็บ่ได้ เราต้องสู้ เพราะว่าเราทำงานประจำ เราเซ็นสัญญากับเขาแล้ว เราต้องไป ถึงเวลาก็ต้องไป จะฝนตก แดดออก หิมะตก สโนว์ตก หนาว -10 -20 องศา เราก็ต้องไป ถึงเวลา ตอนนี้ ขึ้นทางด่วนแล้วค่ะ ทางด่วน มืดตื้อๆ ค่ะ ออโตบาน ซุปเปอร์ไฮเวย์ อินฮอลแลนด์ ไก Geen auto, heel weinig, zo weinig. รถน้อยมากค่ะ ถนนเป็นของข้าคนเดียว อันเห็นไฟแมบๆ ก็คือรถสวนกลับ แต่ว่าขาไปนี่ มีแต่รถข่อย เห็นบ่ ถนนโล่งมากเลยค่ะ ออโตบาน for บักซิดา อะไร เอามีหนึ่งคันผ่านมาแล้ว เขาแซงไปแล้ว บรรยากาศวันนี้นะคะ ฝนตกค่ะ ท้องฟ้ามืดดำสนิท ฟ้าปิด ฟ้าฝนตก วันนี้ก็ 9 องศา ไม่หนาวมาก ก็หนาวแต่ว่าหนาวแห้ง ฝรั่งบอกว่า โอเค กำลังดี สำหรับข่อยหนาว เดี๋ยวเราจะถ่าย เนี่ย มักบริษัทที่จะมาถึงเนี่ยเขาจัดไฟ แสงสีงามงาม ไฟคริสต์มาส ไฟ Happy New Year เขาทำสวยๆ แสงสีเสียง สีเขียว สีแดง สวยไหมคะ สวย โม้ย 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 ไก่ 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 ตลาด บ่ทันคือเก่าล่ะ รถมันแล่นไว